สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ คลิปนี้นำวัตถุมงคลมาให้ได้ศึกษาร่วมกันครับ วัตถุมงคลชิ้นนั้นคือเป็นเหรียญนะครับ แม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติมนะครับ โดยปลุกเสกโดย ท่านเจ้าคุณธงชัยนะครับ วัดไตรมิตรวิทยารามครับ เหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ อยู่ในกรอบอยู่นะครับ เหรียญนี้ด้านหน้าเหรียญนะครับ เป็นลักษณะของ ตรงกลางเหรียญนะฮะเป็นแม่ชีบุญเรือนนะครับ ด้านซ้ายบนนะฮะด้านขวาระบุว่าแม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติมนะครับ มีตอกโค้ดอยู่ใต้คำว่าโตงบุญเติมนะครับ โดยด้านล่างระบุรุ่นนะฮะเงินมานะครับ เหรียญนี้คือรุ่นเงินมานะครับ ดูด้านข้างเหรียญนะครับ เป็นเหรียญนวะนะครับ ด้านข้างเหรียญนะครับ เหรียญเท่ากับประมาณสิบบาท เหรียญสิบบาทนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นลักษณะยันพุทโธนะครับ แล้วก็มีลายไทยอยู่นะครับ โดย ระบุ นะครับด้านใต้ว่า น่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับที่ออกเหรียญนี้นะครับ นี่คือเหรียญแม่ชีบุญเรือนโตงบุญเติมนะครับ โดยเจ้าคุณธงชัยนะครับ วัดไตรมิตรวิทยาราม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ